Give me your money.
ฮะพ่อมีคนบุกเข้ามาในบ้าน เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มีมีดพ่อยิงแม่งเลยตายซะไอ้เหี้ยโจรปิ้วปิ้วปิ้วผมว่าโจรมันตายหาแล้วครับพ่อพ่อก็ว่างั้นแหละหวังว่าตำรวจคงจะเข้าใจนะ เอ้าทำไมผมติดคุกอะ เอ่อคุณยิงซ้ำโจรไปสองเม็ดนะครับนั่นผิดคุณจำเป็นต้องติดคุกนะครับแต่ผมรวยนะ อืม คุณมีเท่าไหร่ล่ะ สวัสดีครับอยู่กับผมผมคือใครวะและนี่คือ Intruder หรือแปลเป็นไทยว่าผู้บุกรุกเออเป็นเกมแนวฮะ <laughs> Dead by Daylight ที่คุณจะต้องหลบหนีจากฆาตกรที่จะบุกเข้ามาในบ้านของคุณและไม่ใช่ฆาตกรธรรมดาเป็นฆาตกรโรคจิตที่จะคอยจับตาดูเราทุกการใช้ชีวิตและการเคลื่อนไหวเอาง่ายๆคือแม่งคือซอนั่นแหละไอ้เหี้ยถ้านับตามหนังแล้วอะโดยเราจะสวมบทบาทเป็นผู้อยู่อาศัยที่มาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้แบบสดๆร้อนๆและที่ผมไปอ่านในเรื่อง storyline มานะครับในละแวกบ้านเราเนี่ยไม่มีผู้อยู่อาศัยเลยนั่นหมายความว่าเราเป็นเพียงแค่บ้านหลังเดียวที่มีผู้อยู่อาศัยหกนาฬิกาสองนาทีเวลายามเย็นหลังเลิกงาน ผมอาจจะแปลภาษาได้ไม่ดีหรืออาจจะแปลไม่ได้เลยอาจจะเป็นภาคนรกด้วยซ้ำนะต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเสพเนื้อเรื่อง อ่าตอนเย็นแล้วฉันว่าฉันต้องลงไปหาอะไรกินได้แล้วล่ะ อ่าโอ้ยเฮีย Windows สิบ Windows สิบ อะไรวะเนี่ย Windows สิบ Home หรอหรือว่า Windows Windows สิบ Pro วะเหมือน Windows สิบ Home เลยอะ โหโน้ตบุ๊กแม่งโคตรจะแบบโคตรจะแบบงานอันนี้ผมจะใช้ Google Translate ในการแปลนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อยในที่สุดฉันก็ซื้อบ้านได้แล้วมันค่อนข้างถูกเลยฉันนี่มันโชคดีชิบหายนายหน้าก็โคตรจะใจดีอ่ะแต่มันก็ห่างไกลจากตัวเมืองนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นปัญหาหรอกเพราะตอนนี้ ฉันได้ทำงานอยู่ที่บ้านอ๋อ work from home ช่วงโควิดเป็นกันทุกคนแหละ ไม่เลือกงานไม่ยากจนแต่ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะจะน่าจะรู้สึกดีใจที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะ โอ้เปิดไฟไม่ได้เนี่ยสงสัยโดนหลอกขายบ้านราคาถูกให้ ถูกแบบถูกเกินอะ อารมณ์พวกบ้านถูกก็อารมณ์แบบว่าเช่าโรงแรมถูกๆแล้วมีของแถมอะ ตื่นมาตอนตีสองคุณอาจจะเจอนางรำเปิดฝาโค้กดื่มอยู่ก็ได้เดี๋ยวเราเช็คห้องให้ทั่วก่อนดีกว่า อันนี้ห้องน้ำไม่มีอะไร โอ้โหเหี้ยห้องน้ำแม่งเล็กกว่าที่คิดอีกนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าไปดูซิว่าชั้นหนึ่งมันเป็นยังไง เฮ้ยชั้นหนึ่งก็ดูดี มีโทรศัพท์มีโอ้ห้องครัวกับห้องกินข้าวแม่งอยู่ติดกันเลยนี่หว่า กดคลิกซ้ายเป็นเอ้ยกดคลิกขวาเป็นการกินกด Q เป็นการ drop อ่ะฮะฉันควรจะทิ้งไอ้สิ่งนี้ลงถังขยะกด Q เป็นการ drop อุ้ยเชีย is the magic man it's the magic เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับใครโทรมาวะดึกๆดื่นๆฮัลโหล เงียบ โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยผมขนลุกจริงๆนะเนี่ย มึงเป็นใครวะ อ้าว อะใครวะ ไอเสื้อเหลืองนี่มันใครวะเนี่ย เฮ้ย ผมไม่ใช่พวกทักษิณนะครับ อย่าอย่าจับผม เอาสวัสดีครับ
Hello. I heard that you moved into this house.
สวัสดีฉันได้ยินว่าคุณเพิ่ง ย้ายมาอยู่ที่นี่ขอต้อนรับสู่นายนายฮาร์เบอร์ฮูดแน่นอน
Welcome to our neighborhood.
ขอบคุณ ครับ
I'm very happy that this house is occupied again,
ฉันดีใจที่บ้านหลังนี้มีคนเข้ามาอยู่อีกครั้งหลัง จากที่เจ้าของคนเก่าหายตัวไป
after the last owner went missing.
อ้าว มีเงื่อนงำว่ะเขาเขาเขาหายตัว ไปอย่างนั้นเหรอ
Oh, you didn't know?
เอ้า นี่คุณไม่รู้เหรอ
He went missing after saying he kept hearing noises and weird things were happening inside the house.
เขาหายตัวไป หลังจากที่เขาได้ยินเสียงอะไรประหลาด ประหลาด เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง อยู่ในบ้านหลังนี้อะฮะ เป็นอย่างนั้นเอง เหรอครับเนี่ย
He thought that the house was haunted or something.
เขาคิด ว่าเป็นบ้านผีสิงหรือ อะไรประมาณ
I'm sure he was just joking.
นั้น แต่ฉันแน่ใจว่าเขาแค่ล้อเล่นน่ะ
Haha.
กูนี่กูนี่ขำ ไม่ออกเลยอย่างไร
Anyways, welcome again.
ก็ตามก็ขอต้อนรับอีกครั้งนะ
Here's a gift for you. Bye.
เดี๋ยวฉันจะให้ของขวัญคุณอีกครั้ง บ๊ายบาย ขอบคุณอ่ะมึงเป็นผู้ชายใช่ไหม คือหน้าคุณเหมือนผู้ชายวัยกลางคนมากกว่าที่จะเป็นเสียงผู้หญิง เอ่อสักวัยสักสามสิบห้ามันไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนอ่ะ เสียงคุณไม่ให้เลยอ้าวเฮ้ย อ้าวทำไมกูมีดอกไม้ในมือวะ เมื่อเมื่อกี้กูไม่ได้สังเกตเหรอ What the fuck มันเสกเข้ามาในมือได้ยังไงเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราวางไว้ตรง อืม มันไร้ประโยชน์ดีอะสิ่งแรกเลยคือเรากินยามเย็นไปแล้ว เราขอสำรวจห้องอีกนิดหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย ไฟบ้านหลังนี้มันเปิดไม่ติดหลายดวงแล้วโดนหลอกขายบ้านที่ไม่ต่อไฟฟ้าปะเนี่ย ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ผมแจ้งนะครับ หลอกลวงผู้บริโภค คุณหลอกให้ผมซื้อบ้านหลังเล็กเท่ารูหนูในราคาที่ถูกประหยัดสัตว์หมา ผมก็รู้สึกอ่า appreciate นะ แต่บางทีคุณควรที่จะต่อไฟให้ครบทุกบ้านทุกมุมหน่อยอะสำรวจห้องครัว สิ่งที่ต้องทำอ่าจัดเตรียมบ้านใหม่เรียบร้อย ซื้อนมและข้าวยังไม่ซื้อ พบปะเพื่อนบ้าน ยังไม่ได้ทำแต่เพื่อนบ้านเมื่อกี้มาพบปะละ กูโดนกูโดนเปิดกูโดน first kill เรียบร้อยละ มากูกะจะไป first kill ซะหน่อยแม่ง first kill กูก่อนเลย อ๋อใช่ไปซื้อนม เออตาม list แม่กูนี่เล่นเกมในเรื่องไม่เก่งเลยเดาทิศทางขนาดมันบอกขนาดมันเขียนบอกอยู่ตรงหน้าแล้วว่าควรทำอะไรกูยังจำไม่ได้เลยเอ้ยกูยังไม่รู้เรื่องเลยเปรตปลาไหลว่าแต่ซื้อนมไปทางนี้เหรอเอ้าไปยังไงวะเนี่ยโอ้มีบ่อน้ำหลังบ้านด้วยเฮ้ยมันก็ดูราคาคุ้มดีนะเฮ้ยผมเริ่มมองว่ามันเริ่มคุ้มแล้วพื้นที่บ้านมันก็ไม่ได้เล็กนะเออแค่ดูในบ้านมันอาจจะดูเล็กเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์มันเยอะไงผมเข้าใจเว้ยผมก็เคยมีบ้านหลังที่มันแบบเล็กๆมาก่อนก็ไม่ใช่ว่าเคยมีอ่ะก็มีอยู่ตอนนี้ก็นั่งอยู่ตอนนี้แหละแต่เป็นเพราะว่าเราแบบจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบเยอะไปอะไรเงี้ยบ้านก็เลยดูแคบๆไปหน่อยอ้าวโอเคตอนนี้มันก็ได้เวลาอาหารกวาดไม่ทันเฮ้ยเวลาอะไรวะเฮ้ยเพื่อนมึงใจเย็นนะเว้ยเฮ้ยกูไม่ได้เก่งขนาดที่แบบมันขึ้นมาสองวิแล้วกูอ่านจบอ่ะเพื่อนประโยคนั้นมันไม่เหมือนประโยคที่แบบพูดกันสองวิแล้วมันจบอ่ะมันมันเขียนว่าอะไรวะกูตามไม่ทันว่ะโทษทีโอเคหลังจากที่ได้ไปย้อนดูวิดีโอมามันบอกว่าได้เวลาช้อปปิ้งครับไปซื้อนมให้ลูกด้วยอ้าวอ้าว teleport ไปอย่างนี้เลยเหรอโอเคก็ถือว่าง่ายดีณเวลาสองทุ่มครึ่งเอ่อไปซื้ออาหารอ้าวโอเค แสดงว่าเขาไม่น่าจะว่างสำหรับการทำอาหารเองฮะ น่าจะต้องแบบ อย่างแรกต้องเอาขยะไปโยนทิ้งซะก่อน แล้วค่อยเข้าไปซื้อของอ่ะฮะ เฮ้ยตัวหนังสือมันกลับเออ เออผู้สร้างเกมครับ คุณลืมอ่าสวิปมันกลับไปที่เดิมนะผมอ่านไม่ออก อ่ะทิ้งอ้าวมันไม่ใช่ขยะเหรอวะ เอาละถังขยะอ่ะ แล้วมึงจะลงถังให้กูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ถังขยะหัวคุย กูดรอปแม่งกูก็เข้าไม่ได้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันต้องมีถังขยะอ้าว อ้าวพี่ชายมาทำอะไรตรงเนี้ยกินขยะปะ อันนี้คือเราต้อง interact ปะไม่เหรอเขาแค่คนไร้บ้านคนหนึ่งอะ ไม่ไม่มันทรงเหมือนกับไอ้พวกเพิ่งดื่มมาโอ้ยเหี้ยถังขยะมันอยู่ในหลืบซอกอย่างนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยทิ้งขยะเรียบร้อย เฮ้ยเราไปดูหลังเซเว่นดิมีเราเข้าไปขโมยของหลังร้านได้ปะ ประตูล็อกอยู่เออล็อกก็ไม่แปลกหรอกเฮ้ยกูปีนบันไดได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้โอ้โหอยากรู้อยากเห็นอะไรขนาดนั้นวะ ถ้าตาม step ถ้าผมหันขวาไปเฮ้ยแม่มึงไอสัตว์
Hey man, you got some money? I'm hungry.
เฮียถ้าผมเปิดกล้องนะผมบอกเลยหน้ากูเหวอมากเลยเมื่อกี้ทั้งที่เราผมเดาว่ามันจะไม่อยู่ตรงนั้นเว้ยแต่มันผิดคาดมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆเว้ยมันพุ่งมาหน้ากูเลย เฮ้ยพวกนายพอจะมีเงินเปล่ากูหิวว่ะ เออ เออ ผมควรจะเป็นคนใจดีที่น่านับถือหรือผมควรจะเป็นคน save ตังค์เพราะกูเพิ่งซื้อบ้านไม่ไม่มีตังค์เพื่อน
You sure? I've got a knife.
มึงแน่ใจเหรอกูมีมีดนะเว้ยอ่ะ อ่ะไม่ไม่ขอบคุณกูไม่อยากได้มีด <laughs> เขาไม่ได้ขายมีดไอ้เหี้ยเขาจะแทงมึงไอ้สัตว์
Uh, all right then.
<laughs> แม่งเหวอ เออก็ได้
You must be the new guy who moved into the haunted house, no?
มึงคือคนที่เข้ามาอยู่อาศัยในเอ่อในในฮิลทาวใช่ไหมฮิลทาวเนี่ยกูตั้งให้เองเลยเออคือมึงรู้เรื่องนั้นได้ยังไงวะไอ้คนไร้บ้าน
This is a small town after all.
เมืองนี่มันข้างเล็กนะรู้หรือเปล่าล่ะ
But be careful and don't trust anyone.
แต่ มึงระวังเอาไว้นะมึง เชื่อใจใครไม่ได้
Also, don't believe in fairy tales.
นี่ไม่ใช่เรื่องและมึงก็อย่าเชื่อเรื่องราวในเทพนิยายด้วยอ้าวเฮียมองกูติดตลกอีก
See you around.
เจอกันอีกทีแน่ไอ้น้อง มึงคิดว่ากูกลัวเหรอวะ มีดมึงฟันไม่โดนกูมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้มึงจะเจอกับศิลปะป้องกันตัวบรูซลีหน่อยไหมเล่าวู้ฮู้ เจอกันไอ้หน้าหนังตูด แล้วทำไมมึงรู้สึกว่าแขนมึงยาวแปลกๆวะแบบช่วงยาวแบบมึงยาวกว่าช่วงตัวอีกอะ มึงเหมือนวานอนนะเอาจริง Planet of the Apes อ้าวเปิดประตู โอเคฉันควรจะหานมแล้วก็ข้าว สงสัยอยากทำอ่าเมนู ข้าวนึ่งนมแบบฉบับฉบับญี่ปุ่นแต่อยู่ในเวอร์ชั่นของอเมริกาตอนใต้ แล้วกูรู้ได้ไงว่ามันอยู่ในอเมริกาใต้วะเนี่ยเว้ยเช คือ food court มันควรอยู่ตรงไหนครับเฮีย
Welcome. Let me know if you need anything.
ขอต้อนรับเอ่อบอกผมทีว่าคุณต้องการอะไร นมและข้าว
Milk is on the shelf to my left.
เอ่อนมอยู่ทางซ้ายอ่ะคุณ
And the rice is on the shelf right opposite it.
ส่วนข้าวก็อยู่บน shelf เช่นกัน แต่อยู่ทางขวาน่ะ เชิญเลือกดู
They are the only three D ones, so shouldn't be too hard to spot.
อ้าวกูเพิ่งสังเกตหน้าตัวละคร what the fuck เอ้ยเดี๋ยวพี่ก็คือเขามันบอกว่าเออสิ่งของเหล่านี้เป็นเวอร์ชัน สาม ดี อะนะ มันจะโชว์ให้นายเห็นอยู่อะนี่นี่มึง break the fourth wall มึงเป็นคือเหมือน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 พวกมึงรู้ว่ากูกำลังอยู่ในโลกของเกมแล้วมึงก็บอกว่าไอ้ไอ้โง่ดูตรง shelf นั่นสิมัน เป็น ทรีดี
Pick them up and throw them right in front of me on the counter.
อยู่ หยิบพวกมันมาโยนไว้ได้เลยนะ เออเดี๋ยวฉันจะคิดตังค์ให้เองอะ Give New Well คือขอโทษนะ กู กูเคยซื้อข้าวในเซเว่นเว้ย ไม่ต้องบอกว่าฉันควรซื้ออะไร กูไม่ได้เหมือนเพื่อนกูที่เพิ่งเข้าเซเว่นครั้งแรกแล้วบอกว่าเอออันนี้กินแล้ว อันนี้กินแล้ว อันนี้กินแล้ว โอ้อันนี้ก็กินแล้ว คือกูเหวอแดกเลยอ่ะ มึงทำอย่างนั้นไปทำไมวะ แล้วแบบพอเวลากูเลือกอะไรมึงก็จะเลือกตามกูใครมีเพื่อนอย่างนี้บ้างบอกผมหน่อยนะครับ แต่คนประเภทนี้เป็นคนฉลาดและเข้าแล้วแบบเป็นคนแบบน่ามีน่ามีเป็นเพื่อนผมบอกเลยเป็นคนจิตใจดี มันจะอยู่บน shelf ทางซ้ายใช่ใช่ใช่อ่ะนี่ไง ข้าว นมจะอยู่ shelf ทางซ้ายด้วย ซ้ายนี่คือ ซ้ายมือมึง หรือว่าซ้าย shelf ตรงนี้กูว่าอยู่ในตู้เย็นวะ <laughs> ไอ้กูเคยเข้าเซเว่นจริงปะเนี่ยเอ้ามันไม่ได้อยู่ในนี้เหรอมันอยู่ใน shelf ทางซ้ายซ้ายเฮ้ยมันซ้ายเยอะไปแล้วนะเฮ้ยกูว่ามันซ้ายเยอะไปแล้วนะอ่ะวางเฮ้ยนี่ไง shelf ทางขวาไอ้ควายมึงบอกซ้ายซ้ายมึงซ้ายกูอะพ่อเอางี้ก่อนอ่ะ
You're done shopping?
ช็อปเสร็จแล้วเหรอเออ ใช่
Okay, then.
ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไร
You're new on this neighborhood, right?
คุณคือไอ้หน้าใหม่ที่อยู่ใน Neighborhood ใช่ไหมล่ะ เออก็ถูกใช่ผมเพิ่งซื้อบ้านมา
Ah, I see. You bought that famous house.
อ่า เข้าใจแล้วล่ะแต่ก็ไม่ ต้องกลัวอะไร
Just don't be scared if you hear or see things, haha.
ไปนะ เอ่อถ้าคุณได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเห็นอะไรบางอย่างนะ <laughs> กูว่าหน้าตามึงนี่น่ากลัวนะอย่าหาว่าผมว่า body shaming เลยคือ
Here's your package.
เราแค่คุยกันตรงๆอ่ะ
Come again.
อ่ะสินค้าของคุณได้แล้วแล้วค่อยมาใหม่นะขอบคุณครับ Give the well คุณเป็นเสื้อแดงเหรอเนี่ยเราอยู่ฝั่งเดียวกันนะเราคือพวกเดียวกันทักษิณน่ะโอเคเรารู้กันเรารู้กันสองคนกลับบ้านกันดีกว่าฮะอยู่ไปที่นี่แม่ก็น่าขนลุกให้ตายเถอะวะฮะ Forest ป่าเหรออ้าว stage ป่ากูมาไงวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรเนี่ยที่ที่ไหนอ่ะกูควรกลับกูควรกูควรไปได้แล้วอ่ะไปไหนล่ะทำไมมึงมาโผล่ใน Silent Hill วะนี่พ่อถ้ามี Nurse ออกมาถือมีดกูก็ไม่น่าจะแปลกใจอ่ะกูว่ากูก็มีถุงอยู่ในมืออ้าวไม่ใช่ไฟฉายนี่หว่านึกว่าจะได้ผีถุงแบบในอ่า Scary Movie แล้วอ่ะน่ากลัวก็น่ากลัวแต่หุ่นสะบึมก็เอาแค่ถุงมากวมหัวอ้าวใครอะมันน่ะเฮ้ยเย็ดแม่ คือผมรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ผมคิดว่ามันจะยืนจ้องเราอย่างนั้น ไม่คิดว่ามันจะเดินมาใส่หน้าเราอะตีสามสี่สิบสามตอนกลางคืน ตอนเช้าไอ้ควายกลางคืนพ่อง เที่ยงคืน นับหนึ่งก็คือวันใหม่ก็คือตอนเช้า แค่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 ฝันไปอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เออฉันควรไปเช็คหน่อยว่ามันเสียงบ้าอะไรอะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยมึงมึงจริงจังว่าเพื่อน เพื่อนมึงใจเย็นนะเว้ยกูเล่นเกมตอนนี้ไม่เก่ง มึงควรจะมีปืนติดบ้านไหมก็อะไรสักอย่างป่ะ เฮ้ย กดคลิกขวาไปการเปิดไฟฉาย เฮ้ยนายดูเรื่องนี่ด้วยเหรอแวมไพร์ Twilight ส่วนนี่ก็ Oblivion นี่นายเล่นนี่นายก็เล่น Oblivion เหมือนกันเหรอเนี่ย ฉันไม่เล่น Underscore นะแต่ฉันก็รู้ว่าเกมมันดีแค่ไหนอ่ะมันควรจะเป็น Game of the Year เลยแหละ เสียงจากชั้นหนึ่งแน่นอนครับ ทรงนี้เดี๋ยวผมขอเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าบ้านเรามันมีระบบความปลอดภัยอะไรบ้างนอกจากหน้าต่างสะท้อนแสงกับบันไดแคบๆที่เราสามารถตั้งป้อมปืนถั่วและได้ โอ้ shit fuck อ้าวมึงล็อกตายอ่ะ มึงล็อกตายอ่ะพ่อกูก็ทำยังไงอ่ะ ก็ทางขึ้นมีทางเดียวอ่ะมันมันรู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ชั้นสองอ่ะมันก็แค่ดักรอเราลงไปแล้วก็ตีหัวป่ะ โอ้โหเย็ดเข้ อ่านไม่ทันเลยนะว่าเมื่อกี้มันพูดที่อะไร แม่งขู่กูหรือแม่งแม่งบอกว่าเอาตูดมึงมานี่ก็ไม่รู้อะ คิดว่ากูจะรอดยังไงวะถ้ามึงล็อกตายกูเนี่ยฮะไอ้เปรต เชี่ยแม่งล็อกตายไอสัตว์ death flag ปักหัวกู กูโยนเลย tactical ไม่ตกใจด้วยทรงนี้ จริงๆผมว่าเราไม่ควรเปิดไฟนะเว้ย เฮ้ยมันหาเราอยู่ I need to get shovel from the garage shovel พ่อมันกูจะไปเอายังไงวะมันให้เราไปเอาพวกจากใน garage จนมันตีหัวดิ มึงคิดว่าจะสู้กับไอไอไอคนร้ายจากเรื่องคนนั้นได้ยังไงวะ ไม่ garage ไม่ได้ไปทางนี้ แต่กูจะไปครับมีปัญหาอะไร ไอ้เหี้ย garage ปิดสัตว์ <laughs> เขาปิดทางไอ้เหี้ยกูเป็นเจ้าของบ้านจริงปะเนี่ย ตัวนี้มีประตู โอเคโอเคเอาด้านหลังด้านหลังได้ โอเวลมาโอเคตอนนี้กูควรที่จะทำเอ่อกูควรเข้าไปข้างหลังมันข้างหลังโจรอ่ะนะ ถ้าไอ้เดี๋ยวนะถ้าเราเปิดไปเราจะอยู่หน้ามันปะ ขึ้นอยู่กับว่า มันหันหน้าไปทางไหน เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะขอดูจาก skill การเล่นเกม Survival มาผมต้องขอดูก่อนว่ามันจะเดินตอนเนี้ยมันอยู่ทางไหนกันแน่อ่าไอสัตว์เสร็จกูไอ้เหี้ยเจอกู stealth ลุกนั่งลุกนั่งแบบเกม Rush คุยอะไรแม่เย็ดบุกบ้านกูเหรอไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไรอ่ะเจอกูกูไม่ได้กระจอกมันเจ้าของบ้านกูถิ่นแล้วนะเว้ยดีนะมึงรอดไปนะกูไม่มีปืนไอ้เวรตำรวจเข้ามาจับกุมผู้บุกรุกปรากฏว่าเจ้าของบ้านเจ้าของร้านทั่วไปเป็นเจ้าของร้านเหรออ๋อ General Store โอเคผมจะจำคำนี้ไว้ General Store เพื่อนบ้านและนายหน้าก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้เช่นกัน พวกเขาก็ทำให้บ้านดูเหมือนถูกหลอก และซื้อในราคาถูก แล้วก็ขายคืนในราคาที่สูงขึ้นเพื่อทำกำไร พวกเขาทั้งหมดถูกจับกุมและฉันก็ได้ย้ายบ้านกลับเข้าเมือง อ้าว easy เฮ้ย แต่มันบอกว่าแต่เกมนี้มีจุดจบหลายแบบครับผม ถ้านี่เป็นจุดจบหนึ่งในจุดจบมันไม่ใช่ ผมไปดู อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันต้องมีจุดจบอื่น ผมมั่นใจเลย มันต้องมีลูกเล่นอื่นในเกมนี้ ผมจะหาต่อ เพราะผมไปดูมาในเว็บไซต์เนี่ย ผมเห็นปืน กูจำได้ว่ามึงมีปืน กูจะหาปืนให้พบและยิงมึง อ้าว มีให้เลือกหลายฉากด้วย Beginning เดี๋ยวเราไปพบกับเกฟนิเวลอีกครั้งครับผม เราไปดูกันว่าเกฟนิเวลจะให้อะไรเราไปดูกันเลย ณ เวลาสองทุ่มครึ่งณ super shop กลับมาที่ร้านเดิม ถ้าเรา เอ้ย รอบนี้ใช่ มันมีตัวเลือก เรา เราต้องไปคุยกับไอ้คน ไอ้คนแปลกหน้า โอเค เจอกูแน่ เฮียไม่ต้องมอง คนอย่างพวกมึงนี่แหละ กูเตรียมการรับมือไว้เสมอแหละ หารู้ไหมว่าในกางเกงกูก็มีไขควง มึงมีมีด แล้วไงครับ กูมีไขควง มึงรู้จักไอ้นี่เปล่า เขาเรียกว่าไงอะไอ้ไอ้ที่มันใครเคยดู Puss in Boots บ้าง มันจะเป็นดาบ spear เหมือนเหมือนไม้จิ้มฟันอะมา มา เฮ้ยหน้าเหมือนกูเลยว่ะ ไอ้ที่นี่ ท่านจะเป็นคนเอเชีย
Hey man, you got some money? I'm hungry.
อ่า มึงอยากได้ตังค์ใช่ไหม
<sighs> Thanks.
อ่า ขอบคุณ
See you around.
ฮะ เฮ้ย มัน มันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ แค่เนี้ยนะ ผมว่าไอ้พวกทางเลือกเนี่ย ผมว่ามันไอ้พวก forest กับไอ้เนี่ยมันมีไม่เยอะ ผมว่าหลักๆจะอยู่ที่บ้านเราซะมากกว่า ผมมั่นใจเลย อ่า อ่า กูกลับหลังสิครับ อ้าวกลับหลังไม่ได้ กลับหลังไม่ได้ กลับหลังก็ไม่ได้ ไปซ้ายขวาก็ไม่ได้ ต้องตรงอย่างเดียว เออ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 ไอ้เหี้ยเงาลางๆ เขาเดินเข้าออกในซอยทุกวัน เพื่อนฝูงทุกคนต่างรักใครเขา ทุกๆตอนเช้าแต่งตัวไปเรียน ไม่เคยจะเกจะขาด แต่แล้วทันใด โลกมืดดับไปมีตัวเหี้ยตัวร้ายมองดูคล้ายว่าเป็นคน วิ่งกีทา วิ่งเข้ามาแล้วสลายร่างหายในหมู่ควัน ในบอกเอเลี่ยนมันไหนบอกว่าเกม เอ ไอ มันฉลาดเหมือนเหมือน Alien Isolation ไง แต่ว่าผมรู้สึกว่า อ่า ผมเปิดไฟฉายอัดหน้ามันมันก็แบบ มันมาแล้วมันมาแล้ว อัดหลังมันตอนแรกอ่ะมันก็ไม่ได้รู้ตัวนะ อ่า มึงหัวส้นตีนเหรอไอ้เหี้ย ไม่ได้วะเราตีหัวมันไม่ได้วะ เอ้า เอ้าแล้วกูจะเดินแล้วกูจะย่องทำไมอ่ะในเมื่อมึงในเมื่อเดินมึงก็ไม่เห็นกูอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งสแคมกู วันนี้อากาศดีนะ มีทั้งโจรเข้าบ้าน ทั้งเอ่อมีไอ้พวกคนขอทานเล่ร่อนมาปล้นกู แม่หมู่บ้านนี้ แถมรอบข้างก็ไม่มีบ้านคนมีแต่ต้นไม้ แม่เป็นวันที่ดีจริงๆเลยย้ายเข้ามาบ้านวันแรก ไม่มีอะไรน่าดีใจไปกว่านี้อีกแล้ว แก้ไขข้อมูลนะครับ คลิปนี้ผมให้ข้อมูลผิดไปเยอะมาก ไอเรื่องที่กล่าวมาข้างต้นมีหลายทางเลือกอันนั้นมันเป็น Intruder อีกเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งภาพแม่งโคตรคล้ายกันเลย และผมลืมเว็บไซต์ที่ผมเข้ามาโหลดเกมด้วย มันเลยทำให้ผมไปอยู่ผิดเว็บไซต์ แล้วก็เอาเนื้อเรื่องคนละเกมมาใส่เกมนี้นะฮะ เป็น Home Invasion Simulator นะครับ เป็นเกมภาพแบบนี้เลยแต่ออกไปทางแอคชั่นมากกว่า ก็อาจจะมี horror บ้าง แต่เดี๋ยวว่าเรามาลองดูกัน ผมอาจจะซื้อมาเล่นเพราะว่ามัน หกสิบเก้า บาท และผมรู้สึกว่า เอ้ย เชี่ยกราฟิกแบบนี้แม่งโคตรแบบโคตรเท่อะ เรโทรแปลว่าอะไรยังไม่รู้แต่มันผุดขึ้นมาในหัวแล้วอะก็ถ้าทุกคนชอบนะครับ
Is and
เดี๋ยวผมไว้มา
welcome.
อัดให้ดูกันนะ
Let me know if you need anything.
แล้วก็ผมไม่รู้ว่าแบบไหนมันดีกว่ากันระหว่างเปิดกล้องกับเอาตัวละครให้มาเห็นกันมุมซ้ายล่างขวาล่างแบบนี้
And
ก็สับๆกันไปแล้วกันนะเผื่อว่าคนดูจะชอบแบบไหน จริงๆผมก็อยากเปิดกล้องเหมือนกันแหละแต่ว่า อ่าหน้าผมเหี้ยนะฮะ <laughs> ถ้าพูดกันตามตัวกันหน้าผมเหี้ยนะฮะโอเค เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆ แล้วถ้าคุณชอบก็ ติดตามกันไว้นะฮะ เดี๋ยวผมมาอัปเดตข้อมูลให้ทุกคนทราบกันทีหลังว่าเกมนี้ได้ไปต่อหรือไม่ แต่ดูโซใจผมก็ต้องเล่นนะฮะ Home Invasion ส่วน วี อาร์ ไม่ต้องหวังนะครับ ผมไม่มีตังค์เว้นแต่ว่าคุณจะส่งมาให้ผมเล่นชั่วคราว ผมก็จะลองเอามา cast ถ้าเกิดว่าคุณมีตังค์เหลือนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมแล้วก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็ดูทุกคนนะครับผม fuck yeah baby เกมนี้สวัสดีหน่อยบ๊ายบายหน่อยฝันดีหน่อย ดูเขาไม่ค่อยรับแขกเลยฮะ Steam sale แล้วไอ้เหี้ย